สวัสดีครับ วันนี้พบกับ MAZDA BT-50 PRO ชมหน้า อันนี้อาการ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นไง โอเค เป็นประมาณนี้ มาดูครับ อันนี้เป็นรูปไฟฟันเฟืองนะครับ นี่นะ ไฟนี้มันโชว์ แต่เอา กล่องจับแล้วมันไม่เห็นโค้ดอะไรนะครับ เพราะว่า <laughs> กล่องสแกนน่าจะ เข้าไม่ถึง ราคาถูกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะแก้ปัญหา ได้หรือเปล่า กับอาการสตาร์ทไม่ติด แบบนี้นะครับ โอเคครับ